ทดสอบครับ สวัสดีครับ รายการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งเยาวชนนะครับผม ระหว่างทีม Warrior และทีม Bangkok Grizzly Bear ครับ และชนล้มกันตรงนี้ก่อนจะแข่งนะครับ Ming และเอ็ดเวิร์ด ครับ ขึ้นเสียงบูมโดยน้องกราฟิกครับ 1 2 3 Grizzly ครับผม แข็งแรงมาก โดยโค้ชเล้ง เสื้อแดงกางเกงดำครับวันนี้ และโค้ชเว้งครับ ทางฝั่ง Grizzly Bear เป็นพี่เอวา Ming เอ็ดเวิร์ด กาแฟและโซครับ วันนี้พีปั้นกำแพงเหล็กไม่มาครับบาดเจ็บเล็กน้อยครับผม เริ่มครับ เอาขาเตะอีกทีหนึ่งครับ นิวเคลียร์จับ Ming ครับงัดกันอยู่ครับหัวแดงทั้งคู่ครับน่าจะหัวร้อนทั้งพอๆกันนะครับสองคนนี้ ยังอยู่ในแดนของ Grizzly Bear อันตรายครับแล้ว Ming ได้โอกาสลูกนี้แต่ล้มไปก่อน พี่ใจครับพี่ใจ เรียบร้อยครับ Ming นัดไหนไม่ได้เข้ากล่องนี่ไม่ใช่หมีครับ เอวาไหลมาทางซ้าย Ming เจอกับ ติวเตอร์ครับ Ming เข้าไปกดดัน ติวเตอร์เบอร์6ไม่ถึงครับ Ming ตอนนี้ได้ลูกมาจากขวาขอลูกแล้วโดนขโมยครับคูเปอร์ครับ ดื้อพอสมควรครับทางซ้ายมีอัก Ming จะส่งช้าไป1-9ครับ ต้องแบบนี้ครับผม defense ช่วยกันครับ Ming โอ้ส่งมาสวยงามมาก Ming ล็อกอย่างนี้ ทางซ้ายมีเอ็ดเวิร์ด Ming เข้าขวาจะจุกอีกทีหนึ่ง Ming เจอโอกาสจริงเข้าไป โอ้ติดบล็อกครับ ยังไม่ตายครับ Ming ตามไปกอแกอยู่ เริ่มเกมกันใหม่ครับผม เอวามา Ming จะหลอกโอ้โห Ming ขับได้ดีครับ ขยันวิ่งครับ ไม่ล้มอยู่ครับโดนอัดอยู่ริมบอร์ด โอ้ชิปลูกนี้สวยครับเอวากับคูเปอร์และเอวาล้มไปก่อน ยังอยู่ที่ ริมบอร์ดครับ Ming ครับ Ming ได้โอกาสโอ้โหแต่เยอะมากครับ Ming ไม่ไหวครับ ทีมส่งชิปเข้าไปลูกนี้ จะเล่นลูกสูตรนะฮะไม่ได้แล้วนะโก Ming คอยเคลียร์ออกมาครับขอเพียง Ming ตามไปเก็บ ข้างหน้ามีเพื่อนแบ็คแฮนด์ออกมาให้พี่เอวาน้องครับ Ming ตามเก็บลูกโดนสกัดได้ครับ ทุกคนสามารถเก็บประสบการณ์กลับไปปรับปรุงตัวได้ครับผม